ก็คือตอบที่เป็นกระแสอยู่ มันเป็นกระแสมากด้วย คือถ้ามันเป็นกระแสมากเราก็อยากจะอธิบายว่าการที่หลวงพี่เนี่ยออกมาทำคำคมเนี่ย อ่า หลวงพี่มีความคิดเห็นยังไง หลวงพี่มีความคิดเห็นว่าบางทีนะคำสอนที่มันยาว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  คือมันยาวไปนะ มันจะเข้าใจยาก ทีนี้เรามาย่นย่อให้มันแคบๆ มาเป็นคำคมบ้าง คติสอนใจบ้าง ปรัชญาชีวิตบ้าง หรือคำพูดอะไรที่มันสั้นๆ แต่มันได้ใจความอะไรอย่างนี้ มาอธิบายให้กันและกันฟังดีกว่า อย่างน้อยก็ได้รับความบันเทิงด้วย ความรู้ด้วย ได้หลักการปฏิบัติในการที่จะทำความดีต่อไปด้วย อะไรอย่างนี้ มันก็เลยต้องออกมาให้ความรู้เป็นวิทยาทานนะ ก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรหรอก แต่ก็มีเจตนาอยากอยากเห็นนั่นแหละ เห็นความสุขของทุกคนนั่นแหละ ก็เลยออกมาทำแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะอยากเห็นคนมีความทุกข์นะ เราอยากเห็นคนมีความสุขมากกว่า อะไรนี้ โอเค เอวัง